สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราครับผม วันนี้ part 3ที่เราบอกว่าเราจะซื้อน้ำต้มยำมาลองกินดูฮะร้านตามใจชาบูเนาะตลาดบูมบูมตลาด ตอนแรกว่าจะกินแต่เมื่อวานละเราก็แช่ตู้เย็นไว้แต่เมื่อกี้เราเข้าไมโครเวฟเอามาอุ่น จัดเต็มมาเลย อันนี้จัดเต็มมาเลยเนี่ยเครื่องแน่นๆเลย อันนี้เขาบอกว่าวันนี้เป็นวุ้นเส้นของญี่ปุ่น เป็นไงไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำต้มยำแบบแซ่บๆเลยนะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นไงครับ กินมาหลายน้ำแล้วนะชากินอะไรนะ น้ำขาว น้ำดำ แล้วก็น้ำหม่าล่าเนาะอันนี้เป็นน้ำต้มยำเดี๋ยวมาลองดูวันนี้น้ำต้มยำอร่อยไหม อ๋อ เนี่ยเพื่อนวุ้นเส้นญี่ปุ่น เส้นเหมือนคล้ายๆบุบเลยตอนแรกตอกก็ชอบกินบุบแหละ อ๋อแต่ว่าไม่เคยกินเนี่ยนะครั้งแรกนะเส้นเหมือนบุกเลยว่ะวุ้นเส้นญี่ปุ่น จัดมาเต็มเครื่อง85 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติน้ำจะอร่อยไหม ต้มยำก็ไม่รู้ว่าต้มยำอะไรนะแต่ดูเหมือนต้มยำน้ำข้นนะ มีคนซื้อมาให้ไงเราไม่ได้ซื้อเองโอเค สังเกตอะไรไหมเพื่อนร้านเนี้ยเขาจะให้น้ำมาแบบ ทะลุทะลวงมากแต่ว่าเรากะว่ามื้อเนี้ยเราจะกินกับข้าวนะ เป็นยังไงบ้าง <coughs> โทรศัพท์เรามัน <laughs> ใช้ได้ไหมโพไอ <coughs> โฮโค400 Pro การถ่ายวิดีโอมันเป็นยังไงก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วกัน ใช้ สีสันก็เป็นอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันครับก็ตัวเครื่องก็เป็นเหมือนที่เคยกินแหละแต่ว่าตัวน้ำมันจะรสชาติเป็นยังไงไม่เคยกินเขาบอกว่าของเขาอะทำน้ำใหม่สดเสมอนะเขาไม่ได้ทำทิ้งไว้เนาะ อาจจะรอหน่อยแต่ก็อร่อยแน่นอนเขาเขียนไว้อย่างนี้ นี่มาจนถึง part 3แล้วเรายังไม่เคยพาไปดูที่ร้านเขาเลยว่าหน้าตาที่ร้านเป็นยังไงอ่ะโอเคครับไปสลับกล้องหน้าไปชิมกัน สวัสดีครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันโห ถ้วยนี้เต็มบ้านไปหมดแล้วนะอ่ะ ต้มยำ กลิ่นมันคุ้นเคยมากนะ เหมาะสำหรับกินกับข้าวเข้มมาก คนก่อน เปรี้ยวเลยเปรี้ยวนำมาก่อนเลย เปรี้ยว ไม่เหมือนต้มยำอันนี้แหละเพื่อนๆเวลาเราสั่งกับข้าวมา ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นอ่ะ เหมาะแล้วที่จะกินกับข้าว มัน กระแทกเพดานมาก เหมือนไม่ขาดอะไรไปหน่อยนึง ขาดเค็มขาดเค็ม อ๋อมีกุ้งเล็กด้วยเหรอ กุ้งเล็ก กุ้งแก้ว เดี๋ยวขอเก็บ มาชิมเส้นนี้หน่อยไม่เคยกินเลย วุ้นเส้นญี่ปุ่น มันดูเหมือนบุกเลยนะเพื่อน มาครับเพื่อนๆ ขออนุญาตทานด้วยกันครับ มันจะเหมือนบุกไหม ก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่า เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ มันเหมือนเส้นวุ้นเส้นผสมกับเส้นบุกเอางั้นดีกว่าแล้วก็เส้นมันใหญ่เนาะ ก็อร่อยดีนะ มีความจะเหมือนบุกเหมือนจะเหมือนวุ้นเส้น <coughs> เข้มอ่ะ ข้าวดีกว่า เพราะว่ามันเข้มไปต้องกินกับข้าวกำลังดี แต่เส้นแบบ เส้นดีนะ ตอนเช้าของดีเหมือนเดิม เส้นดีอร่อย นะครับเพื่อนทานข้าวกัน ตักข้าวก่อนช้อนไม่หมด ข้าวดีกว่า น้ำบางน้ำมันก็เหมาะจะกินกับข้าวนะแต่ว่า มันเข้มอันนี้มันเข้มไป หมู อาจจะอันนั้นหน่อยนะเพราะว่าเราไปเข้าไมโครเวฟมาที่ร้านเขาอาจจะลวกไว้ไง นี่ดูดิเหมือนต้มยำ มันก็คือน้ำต้มยำน้ำข้นละมั้งแต่ว่า ขออนุญาตรับประทานนะครับ โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเหมือนเดิมหมู ไม่อยากกัดคำเดียวหมด ก็มีไข่ดาวนะนี่ ไข่เจียว น้ำมันขาดเค็มไปนิดนึง เขาได้เค็มนี่ครบรส แล้วก็อย่าปรุงเยอะแต่ขอหน่อยแล้วกัน จะได้รู้ เหมือนเวลาไปสั่งอาหารตามสั่งที่ร้าน ต้มยำหม้อหนึ่งอย่างนี้ก็ เกือบ100อ่ะเดี๋ยวนี้บางทีก็100นะเยอะขนาดนี้เนาะ ว้าว คนก่อนให้ทั่วกัน แต่ความเปรี้ยวมาอยู่แล้วนะเปรี้ยวเผ็ด นัว แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยเดียว ชุบ นี่สิ นี่สิ ใช่สินี่รสเนี้ย ขาดเค็มจริงๆเพื่อน ไม่ได้เค็มขึ้นมากนะแต่ว่าโอเคครับ เส้นบุกญี่ปุ่น แต่เป็นอีกตัวเลือกเลยนะถ้าอยากกินวุ้นเส้นแล้วผสมกับเส้นบุกนะ ถ้ากินเส้นบุกมันก็จะกรอบๆไปถ้ากินวุ้นเส้นมันก็ไม่มีความกรอบใช่ไหมแต่ถ้าเป็น วุ้นเส้นญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความผสมสองอย่างเนาะเพื่อนๆเคยกินมาต่อก็ลองกินครั้งแรกนะ ดีเลยอ่ะ กินข้าวเลย ว้าวเส้นไม่ขาดด้วย ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกไส้อั่วหรือเปล่าหรือว่าหนังกรอบ หนังกรอบ จะอิ่มกินชิมจะอิ่มนะ ถือว่า น้ำต้มยำเขา อร่อยดีนะแต่มันแบบ อย่างว่านะรสชาติต้มยำมันอาจอยู่ที่ความชอบนะเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดยังไงอะ แต่ว่ารวมๆขอให้9เพราะเราสามารถใส่น้ำปลาเพิ่มได้แต่ถ้ามัน10เลยมันคือมาถึงปุ๊บมันคือแบบไม่ต้องปรุงแล้วอย่างเงี้ย เหมือนน้ำอื่นที่เราเคยกินอะ แต่เขาอาจจะปรุงมาให้เผื่อเราเติมเค็มไง9 เต็ม 10ความคุ้มค่านี่ ความคุ้มค่านี่ให้เยอะนี่10ไปเลยความคุ้มค่า หมด แล้วที่หักไปคะแนนหนึ่งเพราะว่า รสชาติมันเข้มไปด้วย ถ้าเราไม่กินกับข้าว มันจะดูเข้มไป เหมือนน้ำต้มยำอาหารตามสั่ง อร่อยกว่าหลายๆร้านเยอะ หมายถึงว่าทำรสชาติต้มยำอร่อยกว่าหลายๆร้านตามสั่งอยู่นะ ฟิล ต้มยำแท้ๆ โอเค ใครอยากกินก็ ลองดูได้นะ ตามใจ ชาบู ตลาดบูมบูม ยอด ไม่ผิดหวังแน่นอน คือกินมา4น้ำแล้วอ่ะ ให้10ไป3น้ำให้9 1น้ำคืออันนี้ ก็คิดดูว่ารสชาติเขาดีแค่ไหนนะโอเค เราก็ ชอบกินอะไรที่รสชาติเข้มข้นแบบจัดจ้านแล้วก็ถึงเครื่องนะถือว่าร้านนี้ตอบมาเป็นคำตอบได้ดี ไปแล้วฮะสบายสบายแต่เรา ชอบฝากกดติดตามนะครับ เอาบายเหรอลูกมา อ่ะบาย
ปา
ดีจ้าด้วย
บาปิกาปิกา
ชอบฝากติดตามด้วยนะครับจุ๊บด้วย หมาไปแล้วครับ